นี่คือหูฟังที่สวมใส่เบาสบาย มาพร้อมระบบจำลองเสียงรอบทิศทาง และระบบตัดเสียงรบกวน Noise Cancelling คุณภาพระดับ World Class Bose QuietComfort Ultra Earbuds ครับ สวัสดีครับ ผม Top ซาโกะครับ คลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวหูฟัง True Wireless รุ่นใหม่ล่าสุดจาก Bose นะครับกับ Bose QuietComfort Ultra Earbuds ตัวนี้นั่นเองครับ ซึ่งเจ้ารุ่นนี้นะครับก็เป็นรุ่นที่พัฒนาต่อยอดนะครับมาจาก Bose QuietComfort Earbuds 2 นะครับที่คุณโรมันเนี่ยเคยรีวิวไว้ก่อนหน้านี้ โดยในรุ่นนี้นะครับก็ให้แบบจัดเต็มเช่นเคยนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคุณภาพเสียง ระบบตัดเสียงรบกวนนะครับฟีเจอร์ต่างๆนะครับรวมถึงนะฮะยังมีการเพิ่มในส่วนของ Immersive Audio หรือว่าระบบจำลองเสียงรอบทิศทางมาให้ในรุ่นนี้ด้วย เจ้ารุ่นนี้จะน่าสนใจแค่ไหนกันนะครับ มาติดตามในรีวิวกันได้เลยครับ มาดูของที่ให้มาในกล่องนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยตัวหูฟังนะครับ พร้อมกับเคสชาร์จ มีจุกหูฟังนะครับกับแถบล็อกหู Stability Band นะครับที่มีมาให้เลือกอีก 2 ขนาดนะครับ เป็นไซส์ S กับไซส์ L ส่วนไซส์ M ที่เป็นไซส์มาตรฐานนะครับจะใส่มาให้อยู่กับตัวหูฟังครับ มีสายชาร์จ USB-C และก็มีเอกสารกำกับตัวสินค้าครับ เรามาดูที่ดีไซน์กันก่อนเลยนะครับ เจ้า Bose QuietComfort Ultra Earbuds ตัวนี้เนี่ยจะมีให้เลือกด้วยกันทั้งหมด 3 สีนะครับ ได้แก่สีฟ้า Moonstone Blue สีขาว White Smoke และสีดำ Black ที่ผมได้มารีวิวครับ ตัวหูฟังนะครับจะมีดีไซน์แบบเดียวกับ Quiet Comfort Earbuds 2 รุ่นก่อนหน้านี้เลย คือจะมีขนาดที่เล็กกำลังดีนะครับ มีน้ำหนักเบาเพียงข้างละประมาณ 7.7 กรัมเท่านั้น มีจุกหูฟังนะครับที่จะมาพร้อม Stability Band ที่จะทำหน้าที่ล็อกนะครับไม่ให้หูฟังเนี่ยหลุดออกจากหูเราเวลาใช้งานครับ โดยในรุ่นใหม่นี้นะครับจะมีการเพิ่มวัสดุโลหะนะที่อยู่บริเวณชื่อรุ่นด้านนอกตรงหูฟังด้วยทำให้หูฟังเนี่ยดูสวยงามพรีเมียมมากยิ่งขึ้นครับ เคสชาร์จนะครับก็จะมาแบบเดิมเช่นเดียวกัน มีขนาดกำลังดีนะครับไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไป มีโลโก้ Bose นะครับที่มีการปรับโลโก้เนี่ยให้เห็นเด่นชัดมากขึ้น มีไฟแสดงสถานะนะครับ เมื่อเปิดฝาออกมาเนี่ยก็จะเป็นช่องสำหรับเก็บหูฟังเพื่อชาร์จแบต ด้านหลังนะครับก็จะเป็นปุ่มสำหรับ pairing Bluetooth และด้านล่างนะครับจะเป็นช่องชาร์จแบตแบบ USB-C ครับ มาดูที่สเปคกันนะครับ ตัวหูฟังเนี่ยมาพร้อมแบตเตอรี่ในตัวนะใช้ได้นานสูงสุด 6 ชั่วโมง เป็น 4 ชั่วโมงนะครับเมื่อเปิด Immersive Audio และสามารถชาร์จกับเคสนะครับเพิ่มได้อีก 3 รอบ เป็นใช้งานได้นานสูงสุด 24 ชั่วโมง แถมยังรองรับ Fast Charge นะครับชาร์จเพียง 20 นาที ก็สามารถใช้ได้นาน 2 ชั่วโมงแล้วครับ มาพร้อมบลูทูธ 5.3 นะครับเวอร์ชันใหม่ล่าสุดที่ทาง Bose เนี่ยเคลมไว้ว่าสามารถใช้ได้ไกลสูงสุดถึง 10 เมตรเลยครับ นอกจากนี้นะครับจากที่ผมทดสอบการใช้งานเนี่ยก็สามารถเชื่อมต่อกับมือถือนะหรือคอมพิวเตอร์เนี่ยได้อย่างรวดเร็ว แถมยังสลับระหว่างอุปกรณ์ไปมาเนี่ยได้ไวด้วยเช่นเดียวกันครับ รองรับการกันน้ำที่ IPX4 ใช้ออกกำลังกายนะครับจะเจอน้ำกระเด็นหรือฝนสาดเนี่ยก็ไม่เป็นปัญหา รองรับ Snapdragon Sound และ Google Fast Pair สามารถเชื่อมต่อกับมือถือ Android รุ่นที่รองรับได้อย่างรวดเร็วและสะดวกสบายด้วยครับ ทีนี้มาดูวิธีการใช้งานตัวหูฟังกันนะครับสำหรับวิธีการควบคุมการใช้งานของตัวหูฟังรุ่นนี้เนี่ยจะเป็นแบบสัมผัสนะก็คือให้เราแตะไปที่บริเวณด้านข้างหูฟังบริเวณโลโก้ Bose ตรงนี้ได้ทั้งแถบเลยนะครับในการใช้งานทั่วไปนะครับหลักๆเนี่ยก็คือเราสามารถกดควบคุมเนี่ยจากทั้งสองข้างได้เลยนะแล้วก็จากการที่ผมได้ทำการทดสอบเนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีมากๆนะครับแตะเบาๆเนี่ยก็ติดแล้วนะ ในส่วนของการควบคุมการเล่นเพลงเนี่ยเรามาดูกันดีกว่าครับว่าทำอะไรได้บ้างนะก็จะเป็นการแตะ1ครั้งเพื่อเล่นเพลง แตะ2ครั้งนะครับเพื่อเล่นเพลงถัดไป แตะ3ครั้งเพื่อย้อนเพลงก่อนหน้านะครับ และยังสามารถปรับเพิ่มลดความดังเสียงนะครับผ่านที่ตัวหูฟังได้ด้วยนะเดี๋ยวให้สังเกตที่แถบ volume ที่ตัว iPhone นะครับนี่ก็จะเป็นการปัดขึ้นเพื่อเพิ่มความดังเสียง ปัดลงนะครับเพื่อลดระดับความดังเสียงครับ ซึ่งการที่ปรับความดังเสียงได้ตรงนี้นะครับผมชอบมากนะเพราะว่านอกจากจะทำให้เราเท่ในการใช้งานจริงนะครับยังถือว่าดีมากที่ใส่ฟีเจอร์นี้มาให้เพราะว่าหูฟังหลายๆรุ่นนะครับมักจะไม่ใส่ฟีเจอร์การเพิ่มลดเสียงแบบนี้มาให้ครับ ในส่วนของการคุยโทรศัพท์นะครับก็จะเป็นการแตะ1ครั้งนะครับเพื่อรับสาย แต่ถ้าสมมุติว่าระหว่างที่เราคุยอยู่แบบนี้เนี่ยเรามีสายซ้อนเข้ามานะครับก็จะกดแตะอีก1ครั้งเพื่อรับสายซ้อนนะครับและเรายังสามารถแตะ2ครั้งนะครับเพื่อวางสายได้ด้วย แบบนี้ครับ และสุดท้ายนะครับก็จะเป็นการแตะค้างไว้ประมาณ1วินาทีนะครับเพื่อเรียกใช้งาน shortcut ที่เราสามารถปรับตั้งค่าเองต่างๆในแอปได้นะครับโดยค่าเริ่มต้นเนี่ยจะเป็นการสลับโหมดการใช้งานนี้นะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะค่อยลงรายละเอียดให้ดูในส่วนถัดไปนะครับอันนี้เรามาลองสาธิตให้ดูเบื้องต้นกันก่อนนะครับนี่แตะค้างไว้ นี่จะเปลี่ยนไปโหมด Aware นะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของการใช้งานร่วมกับแอป Bose Music App กันบ้างดีกว่านะครับซึ่งเป็นสิ่งที่ใครที่ซื้อนะครับอุปกรณ์ต่างๆของ Bose ไปนะครับอย่างเช่นหูฟังหรือว่า soundbar อุปกรณ์ต่างๆเนี่ยก็จะต้องโหลดไว้ใช้เลยนะครับซึ่งแอปนี้เนี่ยก็มีให้ใช้งานได้ทั้งบน iOS และ Android เลย และเมื่อเราทำการเชื่อมต่อตัวหูฟังนะครับเข้ากับบลูทูธของมือถือแล้วก็ตัวแอปไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะขึ้นหน้านี้มานะครับก็จะมีชื่อ รุ่นของหูฟังนะครับพร้อมนี่รูปยืนยันว่าเป็นรุ่นเดียวกันนะมีบอกเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่แล้วก็สามารถปรับเพิ่มลดความดังเสียงได้นะครับแต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจเนี่ยก็จะอยู่ที่พวกด้านล่างตรงนี้นะครับก็จะเป็น shortcut ต่างๆนะผมจะแนะนำในส่วนที่น่าสนใจให้ดูกันนะครับอย่างแรกก็คือในส่วนของโหมดนะครับที่ได้แนะนำสาธิตวิธีการแตะค้างไว้นะครับเพื่อเปลี่ยนโหมดเนี่ยก็คือในส่วนของตรงนี้นั่นเองก็จะประกอบไปด้วยนะครับโหมด Quiet Mode นะครับที่จะเป็นการตัดเสียงรบกวนภายนอก Aware Mode นะครับที่จะเป็นการรับเสียงภายนอกเข้ามานะครับและถ้าเกิดใครรู้สึกว่าตอนใช้งานจริงรู้สึกว่าเสียงข้างนอกเนี่ยรับเข้ามามากเกินไปนะครับเราก็สามารถเข้าไปตั้งค่าตรงนี้ได้ด้วยนะครับไปเปิดในส่วนของ Active Sense นะครับที่จะช่วยให้เสียงภายนอกเนี่ยปรับให้เข้ากับเพลงที่เราฟังอยู่ได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับก็สามารถเปิดที่ตรงนี้ได้ครับ และอันที่3นะครับก็จะเป็นโหมดใหม่นะครับอย่าง Immersion หรือว่าจะเป็นระบบจำลองเสียงรอบทิศทาง Immersive Audio นั่นเองเดี๋ยวผมจะแนะนำแบบเจาะลึกให้ดูอีกทีในตอนหลังนะครับ และตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของการบวกเพิ่มโหมดใหม่นะครับสำหรับใครที่ต้องการปรับแต่งตามไลฟ์สไตล์ของตัวเองเนี่ยก็สามารถทำได้นะผมขอเลือกเป็นชื่อโฟกัสก่อนแล้วกันครับ นี่เราก็จะสามารถปรับตั้งค่านะครับในส่วนของ noise cancellation เนี่ยปรับได้อิสระเลยนะเป็น 10 ระดับย่อยนะครับอย่างเช่นเราอยากให้เยอะหน่อยแต่ว่าไม่ต้องเยอะมากเนี่ยสัก 8 ก็ทำได้ หรือว่าขอให้มันตัดเสียงรบกวนสักนิดหน่อยพออย่างสัก 2 ตรงนี้เนี่ยก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับรวมถึงเราสามารถผสมผสานในส่วนของ Immersive Audio ที่ตรงนี้ได้ด้วย พอได้ที่เราต้องการแล้วก็กด done ไปครับนี่ก็จะขึ้นโหมดใหม่ขึ้นมา และอย่างที่แนะนำไปเมื่อสักครู่นะครับในส่วนของ Immersive Audio เนี่ยก็คือแน่นอนว่าเราสามารถปรับตั้งค่านะครับที่shortcut หลักที่หน้าหลักตรงนี้ได้ด้วยนี่มันกดขึ้นมานะครับก็จะมี Immersive Audio ให้เราเลือกใช้งานได้หมดทั้งหมด 2 แบบนะครับ โดยฟีเจอร์นี้นะครับระบบจะทำการจำลองเสียงรอบทิศทางนะครับจากเพลงหรือว่าคอนเทนต์ต่างๆในรูปแบบ2 Channel เนี่ยที่เรารับฟังอยู่ให้ออกเป็นแบบเสียงรอบทิศทางนะครับก็ให้อารมณ์คล้ายๆกับระบบเสียง Dolby Atmos บน Soundbar หรือว่าเครื่องเสียงต่างๆเลยนั่นเอง โดยเราสามารถเลือกได้ทั้งแบบ Still นะครับก็คือตรงกลางที่เลือกอยู่นี่นะก็คือจะให้เสียงร้องเนี่ยออกมาอยู่ที่ตรงกลางอยู่ตลอดเวลานะครับโดยที่เวลาเราเอียงหัวไปซ้ายหรือขวาเนี่ยเสียงก็จะออกมาจากตำแหน่งเดิมนะครับเหมือนเสียงเนี่ยออกมาจากจุดนั้นจริงๆครับกับในส่วนของแบบ motion นะนี่จะเป็นอีกโหมดหนึ่งนะครับเสียงรอบทิศทางเนี่ยก็จะทำการติดตามหัวเราไปตลอดเวลานะไม่ว่าหันไปทางไหนนะครับซึ่งถือว่า โหมดนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งฟีเจอร์นะที่เป็นจุดเด่นของหูฟังรุ่นนี้เลยใครที่ซื้อไปก็ไปลองเปิดเล่นเปรียบเทียบกันดูได้นะครับว่าชอบไหม แล้วก็จะมีให้เราสามารถปรับ EQ ที่ตรงนี้ได้ด้วยนะครับนี่ก็จะมีโหมดสำเร็จรูปมาให้เราเลือกทั้งหมด 4 แบบนะอย่างเช่น Bass Boost Bass Reducer นะครับ Treble Boost แล้วก็ Treble Reducer นะครับหรือว่าเราจะปรับตั้งค่าเองนะแบบอิสระก็ได้เช่นเดียวกันนะอย่างเช่นผมอยากให้เสียงกลางเนี่ยเด่นขึ้นมาหน่อย รวมถึงนะครับอยากได้เสียงแหลมที่แบบว่าชัดๆสะใจเลยเนี่ยก็สามารถปรับเองแบบนี้ได้ครับแต่ถ้าเกิดใครคิดว่าปรับเล่นเยอะแล้วเริ่มงงแล้วก็กด Reset ที่มุมนี้ได้ด้วยครับ และอีกหนึ่งอย่างที่น่าสนใจนะครับก็คือในส่วนของ shortcut นั่นเองก็ที่เราแนะนำไปเบื้องต้นนะครับว่าให้ทำการแตะค้างไว้ที่หูฟังเนี่ยเพื่อทำการเลือกคำสั่งต่างๆนะครับซึ่งคำสั่งเริ่มต้นอย่างที่บอกไปนะก็จะเป็นในส่วนของการปรับเปลี่ยนโหมดการใช้งานนะซึ่งการตั้งค่าในส่วนของ shortcut เนี่ยเราสามารถตั้งแยกข้างอิสระได้ด้วยนะครับอย่างเช่นผมเนี่ยอยากให้ข้างซ้ายเนี่ยเป็นค่าเดิมตั้งไว้นะครับก็เลือกตรงนี้เขาจะทำการเลือกแบบนี้ไว้ให้แล้วเราก็ไปปรับในส่วนของข้างขวาเพิ่มเติมได้ครับ นี่นะฮะก็สามารถปรับเลือกได้ทั้งหมด 3 แบบนะครับก็จะมีการปรับเปลี่ยนโหมดการใช้งาน ปรับเปลี่ยนโหมดนะครับ Immersive Audio และไอ้อย่างที่3นี่คือผมลองเลือกไว้ให้ข้างขวาเรียกใช้งานคำสั่งเสียงของตัวมือถือครับนี่ก็จะลองกดให้ดูนะนี่หูฟังด้านขวานะครับ ปึ๊บ นี่จะเป็นการเรียก Siri ของมือถือผมขึ้นมาครับ ในเรื่องของเสียงนะครับหูฟังตัวนี้เนี่ยก็ทำได้ดีในแบบฉบับของ Bose เหมือนเดิมเลยนะครับคือให้เสียงที่ชัดเจนฟังสบายเสียงแหลมมีปลายแหลมที่มีรายละเอียดครบถ้วนแบบชัดกำลังดีนะครับเสียงกลางเสียงร้องเนี่ยมีความเด่นคมประมาณนึงนะครับแต่จะมีความติดนวลๆเล็กน้อยเสียงเบสเนี่ยมีมวลที่ใหญ่ลึกนะครับมีน้ำหนักกระชับโดยรวมเสียงที่ได้เนี่ยจะมีน้ำหนักเสียงมีความหนักแน่นเนี่ยกว่ารุ่นก่อนหน้านิดหน่อยด้วยเรียกว่าเข้ากับเพลงได้ทุกแนวเลยครับ สำหรับการดูหนังเล่นเกมแบบทั่วไปนะครับก็ให้เสียงที่ชัดพอประมาณติดทุ้มเสียงเบสมีความตูมตามในระดับหนึ่งนะครับใช้ดูหนังเล่นเกมได้ดีพอสมควรเลยและในเรื่องของการส่งสัญญาณเสียงเนี่ยก็สามารถทำได้แบบลื่นไหลไม่พบอาการ delay แต่อย่างใดครับ ในส่วนของโหมดการรับฟังทั้งหมด3โหมดที่ให้มาเนี่ยถือว่าทำได้ดีเลยทีเดียวครับ ในโหมดแรกอย่าง Quiet Mode นะครับผมถือว่าเป็นหูฟังที่ดีที่สุดตัวหนึ่งในแบบ earbud ที่ผมเคยทดสอบมาเลยทีเดียวจากที่นำไปทดสอบการใช้งานนะครับตอนเดินอยู่ริมถนนนะหรือว่าตอนที่เดินในหมู่บ้านเนี่ยพวกเสียงรถต่างๆนะครับรวมถึงเสียงบ้านที่กำลังก่อสร้างนั้นเนี่ยในขณะที่เราเปิดเพลงไปด้วยอยู่เนี่ยแทบจะไม่ได้ยินเลยครับต้องเป็นเสียงที่ดังจริงๆนะครับอย่างมอเตอร์ไซค์เร่งเครื่องหรือว่าเข้าใกล้จุดที่ก่อสร้างมากๆเนี่ยก็อาจจะมีเสียงเข้ามาบ้างเล็กน้อยนะครับแต่ถ้าเกิดเราเนี่ยไม่ได้ตั้งใจฟังแบบจับผิดเนี่ยก็เรียกว่าไม่ได้ยินเลยก็ว่าได้ถือว่าทำได้ดีมากนะครับสำหรับหูฟังแบบ earbud ลักษณะนี้ โหมดที่ 2 อย่าง Aware Mode นะครับที่ตัวหูฟังเนี่ยจะทำการรับเสียงภายนอกเข้ามาก็ทำได้ดีไม่แพ้กัน ซึ่งโหมดนี้ของ Bose นะครับผมชอบมากๆเลยนะตรงที่ในบางจังหวะที่เราอาจจะเปิดเพลงเบาๆอยู่ หรือว่าบางทีนะครับเราอาจจะฟังเพลงอยู่แล้วเจอคนอื่นเข้ามาคุยด้วยเนี่ยเราก็สามารถกดปิดเพลงนะครับจากมือถือชั่วคราวหรือว่าที่กดที่ตัวหูฟังก็ได้ โดยที่เราไม่ต้องนำตัวหูฟังออกนะครับเพื่อพูดคุยกับคนอื่นในโหมดนี้ได้เลย ซึ่งเสียงภายนอกที่เราได้ยินเนี่ยจะใกล้เคียงกับเวลาที่เราไม่ได้ใส่หูฟังอยู่เลย ซึ่งก็ถือว่าทำได้ดีมากๆนะ สามารถนำไปลองใช้ตามไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนได้ครับ ในโหมดสุดท้ายนะครับอย่างฟีเจอร์ Immersive Audio นะครับซึ่งถือว่าเป็นของเล่นใหม่ประจำรุ่นนั่นเอง โดยส่วนตัวนะผมถือว่าเป็นฟีเจอร์ที่มาช่วยนะครับเพิ่มสีสันในการฟังเพลงให้ดีขึ้นไม่น้อยเลยทีเดียวครับ ซึ่งเมื่อเราเปิดฟีเจอร์นี้นะเสียงที่ได้เนี่ยก็จะมีความโอบล้อมเรามากขึ้น ให้เวทีเสียงที่กว้างขึ้นนะครับ เสียงร้องนะก็จะถูกจับมาให้ดังอยู่ตรงกลางที่บริเวณด้านหน้าของเรา แถมยังได้เสียงเบสที่เยอะขึ้นด้วย แต่ว่าเนื่องจากเป็นการจำลองเสียงนะครับอาจจะต้องแลกกับการที่จะมีเนื้อเสียงที่ขาดหายไปบ้างเล็กน้อย แต่แลกกับมิติเสียงที่ได้เนี่ยถือว่าโอเคเลย แถมอย่างที่บอกไปนะครับว่าเราสามารถเลือกใช้งานได้ทั้งแบบ Still คือเราให้เสียงนั้นอยู่กับที่ได้ หรือว่าจะเลือกแบบ Motion นะครับให้เสียงตามหัวของเราตลอดเวลาก็ได้เช่นเดียวกัน ซึ่งทำได้ดีทั้ง 2 แบบเลยนะครับ ใครซื้อไปเนี่ยต้องไปลองเล่นกันดูนะครับ ในส่วนของไมโครโฟนนะครับก็มีการอัปเกรดนะครับให้ดีขึ้นมากพอสมควรเลย เสียงไมโครโฟนนะครับจะจับเสียงพูดของเราได้ดีมากยิ่งขึ้น เวลาที่มีเสียงรบกวนนะครับก็จะได้ยินเสียงพูดของเราชัดเจนมากยิ่งขึ้นครับ แถมยังได้ยินเนื้อเสียงพูดของเราได้ทุ้มครบย่านเสียงมากยิ่งขึ้นด้วย ใครที่ชอบใช้หูฟังนะครับคุยโทรศัพท์บ่อยๆเนี่ยก็น่าจะชอบกัน สำหรับราคาของ Bose QuietComfort Ultra Earbuds มีราคาอยู่ที่ 11,490 บาท หาซื้อที่ตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการของ Bose กันได้เลย รวมถึงถ้าใครอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ หรือติดตามโปรโมชั่นต่างๆเนี่ย ก็สามารถแอดไลน์ได้ที่ @boseth กันไว้ได้เลยครับ สรุปนะครับก็ถือว่าเจ้า Bose QuietComfort Ultra Earbuds ตัวนี้นะครับเป็นหูฟังที่ครบครันนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคุณภาพเสียงที่เป็นเอกลักษณ์ประจำแบรนด์มาพร้อมระบบตัดเสียงรบกวนในระดับดีเยี่ยมนะครับและมีฟีเจอร์ใหม่อย่าง Immersive Audio มาให้ด้วย รวมถึงนะครับมีการควบคุมการใช้งานต่างๆ เช่นผ่านแอปต่างๆเนี่ยให้แบบจัดเต็มเลยทีเดียว ก็ถือว่าเจ้าหูฟังตัวนี้เนี่ยจะเป็นหูฟัง True Wireless แบบ Earbud นะครับตัวจบให้ใครหลายคนได้อย่างแน่นอน สุดท้ายนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe YouTube LCDTVTHAILAND ของพวกเรากันไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ